เรามาโผล่อยู่ที่ไหนกันน่ะ
ไม่รู้ ตอนนี้สิ่งที่พวกเราต้องทำคือหาทางออกจากแบบ obby บ้าๆนี่
แล้วมันเข้าไปซ่อนได้ด้วย
โอเค
โอเคฉันซ่อน ลาก่อน
ล็อตอยู่ไหนล็อตอยู่ไหนไปไหนวะ
เข้าตู้จะไปเข้าตู้
ฉันจะเข้าตู้มันยากเกินไปอะ
หนูมาแล้วหนูมาแล้ว
เปิดไอ้จอเปิด
ใส่แล้วฉัน
เปิด
ใส่แล้วไป
เปิดเดี๋ยวนี้
โอเคไป ว้า
ว้า ว
วนานๆทีพวกเราจะมาเล่น map obby
ออบบี้
พี่รอด้วยด
สนุกมากเลยอ่ะ
ิ
โอ้โหเกือบตายดีนะเนี่ยฉันใช้วิธีการจุกอะ
โดนไหม โม่เดินแบบ
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
โอ้ยเจ็บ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 
ระวังระวัง มันล่องหน
มันมีลาวา
หน้าในปางตายเลย
มันล่องหน
ล่องหน
มันล่องหนมันล่องหน
ใจเย็นนะทุกคน
อ้า
เอ๊ะ
เฮ้ยทำไมทางมันแคบลงเรื่อยๆอะ
เอ๊ะ
ใช่ obby แบบใหม่ไงทางแคบลง
เฮ้ยทางแคบจริง
อ๋อ
save save save
เฮ้ยอะไรอะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะ
รอด้วยรอด้วย
อะไรอะ
เฮ้ย
ฮะ
อะไรอะ
ใครอ่ะ
ไหล
ไม่นะ
ไอ้หนู ไหลมาไงอ่ะ
เขาวิ่งอีกแล้วแต่คราวนี้ไม่ใช่วิ่ง obby แต่เป็น
วิ่งหนี
วิ่งหนี
เอ้ย โอ้ติดเลย
หนูนี่
มันตามมาติดๆเลยไหนบอกว่านี่เป็นเกม obby ไงจะไม่ได้เล่นเกม Escape สักหน่อยดิ
เออนั่นน่ะดิ
นั่นดิ
obby แบบใหม่